สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้จะพามาทำเมนูมันเทศทอดรสครองแครงค่ะ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันค่ะ ส่วนผสมหลักของเราเป็นมันแครอทและมันต่อเผือกนะคะ มันต่อเผือกก็คือมันม่วงของเรานี่แหละค่ะนำมาล้างน้ำทำความสะอาดแล้วนำมาปอกเปลือกค่ะ เมื่อปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำมันเทศของเราไปล้างน้ำหนึ่งน้ำก่อนนะคะ เมื่อล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นให้เป็นแผ่นพอดีพอดีไม่บางจนเกินไปหรือไม่หนาจนเกินไปค่ะ ได้เป็นแผ่นออกมาลักษณะนี้นะคะ นุชไม่ได้ใช้ที่ขูดแผ่นนะคะ เพราะว่าที่ขูดแผ่นบางเกินไปค่ะ เวลาทอดเขาจะกรอบแห้งมากค่ะ และเวลาทานจะไม่มีรสชาติ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมันเทศของเราไปล้างน้ำทำความสะอาดหลายๆน้ำ จนน้ำที่เราล้างใสเลยนะคะ มันเทศสามารถใช้ได้ทุกสีเลยนะคะ สีเหลือง สีส้ม สีม่วง หรือสีขาว ใช้ได้หมดเลยค่ะ เมื่อล้างน้ำมันเทศจนน้ำใสแล้วนะคะ เราจะมาแช่มันเทศด้วยน้ำปูนใสค่ะ ใช้น้ำสะอาดนะคะ กะปริมาณที่เราจะใช้แช่มันเทศให้พอท่วมนะคะ จากนั้นตามด้วยปูนเคี้ยวหมากหรือว่าปูนแดง ปูนขาวก็ใช้ได้ค่ะ ลงมาแช่ในน้ำ ขยำให้ปูนละลายนิดนึงนะคะ จากนั้นพักไว้ให้ปูนแดงตกตะกอนค่ะ จะได้เป็นน้ำใสๆแบบนี้ค่ะ เมื่อตกตะกอนหมดแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำส่วนที่ใสข้างบนนะคะ ลงไปแช่มันเทศให้ท่วมค่ะ หากน้ำปูนใสตรงนี้ไม่พอสามารถผสมน้ำเพิ่มได้ค่ะ น้ำปูนใสนุชก็จะแช่ไว้ในขวดทิ้งไว้เลยนะคะ เพราะว่าทำขนมบ่อย เวลาจะใช้ก็หยิบมาใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ เราจะแช่มันเทศด้วยน้ำปูนใสไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วเราจะล้างน้ำปูนใสออกค่ะ นำมันเทศออกมาผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ หรือจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่ซับน้ำออกก็ได้ค่ะ ส่วนนุชก็จะพักไว้ในตะกร้าแบบนี้นะคะ ให้น้ำไหลออก เมื่อมันเทศเริ่มหมาดๆแล้วนะคะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ตั้งไฟกลางนะคะ แล้วนำมันเทศลงไปทอดจนกรอบค่ะ เช็คดูให้แน่ใจก่อนนะคะว่ามันเทศของเรากรอบหรือยัง ให้ใช้ไม้กดๆดูนะคะ ถ้าเขายังอ่อนนิ่มอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ ต้องทอดไปจนแข็งเลยค่ะ ถ้าทอดไม่กรอบดีนะคะ จะทำให้ขนมมันเทศของเราเก็บไว้ได้ไม่นานค่ะ เวลารับประทานก็จะเสียรสชาติด้วย ทอดเสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้บนกระดาษซับมันค่ะ อะไรติดบีสิ เท่านี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แต่เราจะมาเพิ่มความอร่อยด้วยน้ำตาลเคลือบรสครองแครงค่ะ น้ำตาลมะพร้าว 30 กรัม น้ำ 100 ml เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ เคี่ยวน้ำตาลจนเดือดพล่านเลยนะคะ เมื่อน้ำตาลเดือดได้ที่แล้ว ใส่พริกไทยป่นลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ หากมีต้นหอมใส่ต้นหอมเข้าไปด้วยนะคะ ตามด้วยมันเทศทอดกรอบ คลุกเคล้าให้น้ำตาลเคลือบไปในตัวมันเทศให้ทั่วนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ จะต้องคลุกเคล้าจนกว่าน้ำตาลจะเย็นลงค่ะ จะทำให้มีผนึกน้ำตาลเคลือบที่ผิวมันเทศบางๆนะคะ และทำให้ไม่ติดกันด้วยค่ะ ทำเสร็จใหม่ๆ น้ำตาลจะมีความเงาอยู่นะคะ แต่พอเย็นไปสักพักน้ำตาลจะเริ่มผนึก มีสีขุ่นขึ้นค่ะ เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อผ่านไปสักพักนะคะ ขนมมันเทศเคลือบน้ำตาลรสครองแครง ก็จะแห้งและขึ้นผนึกมาแบบนี้ค่ะ รสชาติของขนมหอมหวานมันเค็มและเผ็ดจากพริกไทยค่ะ ทำเก็บไว้ทานได้นาน 7 วันเลยค่ะ